สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 19 มีนาคม 2025 นะครับ วันนี้Fear Index 32 จากเมื่อวานนี้ 34 กับบรรยากาศแห่งการลุ้นค่ำคืนนี้ตี 1เวลาไทย FOMC ตี 1:30ลุงเจริญออกแถลง ตลาดตอนนี้ 100%คาดว่า Fed ไม่มีทางลดดอกนะ 100%คาดว่า Fed ไม่ลดดอก ตรงนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ ที่สำคัญคือค่ำคืนนี้จะเป็น FOMC ที่พ่วงมากับ Economic Projections นะคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาต้องเข้าใจนะครับ FOMC Federal Open Market Committee การประชุมธนาคารกลางเนี่ย ปีหนึ่งมี 8 ครั้ง แต่มันจะมี 4 ครั้งที่พ่วงมากับ Economic Projection Economic Projection คือการที่ Fed เนี่ยออกมาเปิดเผยบทวิเคราะห์ของ Fed ว่า Fed เนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้ GDP จะเป็นยังไงนะไตรมาสหน้าจะเป็นยังไง ตัวเลข unemployed นะตัวเลขอัตราการจ้างงาน อัตราการว่างงาน Fed คาดว่าจะเป็นยังไง ตัวเลข inflation ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย Fed วิเคราะห์ว่าเดือนหน้าไตรมาสหน้าปีหน้าจะเป็นยังไง และสำคัญสุด dot plot ตัวเลขที่ Fed จะบอกว่าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ย Fed จะลดดอกหรือขึ้นดอกเท่าไหร่นะครับeconomic projection อย่างที่เรียนปีหนึ่งมี 4 งวด มีเดือน March June September และ December มีนามิถุนากันยาและธันวานะและคืนนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับค่ำคืนนี้แน่นอน Fed ต้องพูดเรื่องสงครามภาษีนะตรงนี้อยู่ในจุดที่ Fed ต้องพูดได้แล้วนะความไม่แน่นอนเรื่องภาษีจะกระทบกับผู้ส่งออกผู้นำเข้าผู้บริโภคยังไง นักข่าวต้องถาม Fed ต้องตอบนะแล้วก็ความไม่แน่นอนบนโลกในเรื่องของวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ จะยิงไม่ยิงจะหยุดยิงไม่หยุดยิงเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ผมเข้าไปดูช่องข่าวเศรษฐกิจ ช่อง Bloomberg CNBC Fox Business เนี่ยนักวิเคราะห์พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ำคืนนี้ Fed น่าจะออกมาด้วยความอึดอัดนะไม่ได้ออกมาด้วยรอยยิ้มแน่นอน เพราะความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะครับเสียงบนตลาดเนี่ยค่อนข้างภาษา Fed เขาเรียกว่า hawkish นะ hawkish ก็คือ bearish เพื่อนๆที่ตามข่าว Fed ตามข่าวนโยบายธนาคารกลางเนี่ยคิดว่าค่ำคืนนี้จะหมู่หรือจ่าคอมเมนต์เข้ามา ส่วนบนตลาดคริปโตข่าวดีก็คือมีแต่ข่าวดีนะครับ ทั้งข่าวนี่นะครับ Bitcoin ETF Inflow ตอนนี้กลับมาคึกคัก มีเม็ดเงินเข้ามา 274.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เงียบมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะเงียบมา 5-6 อาทิตย์ ตอนนี้เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวบริษัท VanEck บินไปคุยกับกลตเวียดนาม มีแผนที่จะ จับมือกับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ในเวียดนาม เพื่อจัดตั้งกองทุน Bitcoin Fund นะครับ ในการเข้าพบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม คุณ เหงียนหมิงวูนะถ้าอ่านผิดคืออ่านไม่ออก และใครจะเข้ามาคอมเมนต์ล้อผู้ชายไทยเกิดประเทศไทย อ่านสำเนียงเวียดผิดก็เชิญนะแต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือตอนเข้าพบเนี่ย VanEck เขาพูดถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทเขาบอกว่า เป้าหมายของเราคือการเปิดตัวกองทุน Bitcoin และ Ethereum ETF ให้ครอบคลุมไปทั่วทุกมุมโลก และหนึ่งในนั้นคือเวียดนาม นะครับ บริษัท VanEck CEO คนปัจจุบันคือคุณยอนแวนเอกนะคุณยอนแวนเอกเนี่ย เป็นลูกชายเจ้าของบริษัทตัวจริงนะเจ้าของถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเขาอาจจะเสียไปแล้วนะแต่ VanEck เนี่ยเป็นกองทุนทองคำเจ้าแรกในสหรัฐอเมริกานะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มาก พอมารุ่นลูกลูกก็มีวิสัยทัศน์ ลูกจากเดิมที่สานต่อธุรกิจพ่อกองทุนทองคำตอนนี้โฟกัสเรื่องกองทุน Bitcoin และ ETF และแน่นอน VanEck ก็มีทั้ง Bitcoin และ Ethereum Exchange Traded Fund ETF นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องดีน่าจะมีการกระจายไปทั้งทั่วทั้งเอเชียทั่วทุกมุมโลกนะ ส่วนอีกข่าวที่คนพูดถึงเยอะก็คือข่าว การเตรียมเปิดตัว Preferred Stock บน NASDAQ ของพ่อใหญ่ Michael Saylor บริษัท Strategy ข่าวนี้เราพูดไปหรือเกริ่นไปประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ข่าวที่บอกว่าพ่อใหญ่เตรียมเปิดตัว Preferred Stock นะ ล่าสุดก็มีข่าวบอกว่า น่าจะเปิดให้เทรดภายใน 30 วัน บน NASDAQ จำนวน 5 ล้านหุ้น เพื่ออะไรเพื่อระดมทุนซื้อ Bitcoin เพิ่ม นะครับ Preferred Stock ต่างกับหุ้นสามัญนะ Preferred Stock เนี่ย เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์คล้ายกับ การระดมทุนคล้ายกับตราสารหนี้นะ ส่วนตัวเนี่ย ผมเทรดหุ้นมาเป็นร้อยตัวอาจจะเป็นพันตัว ไม่เคยเทรดหุ้นpreferred stock และที่สหรัฐอเมริกาใกล้สูญพันธุ์แล้ว นะครับ แต่ตรงเนี้ย เหมือนกับพ่อใหญ่ เปิดตัวเพื่อระดมทุนซื้อ Bitcoin เพราะนั้น ลุ้นว่าพ่อใหญ่ได้ดี ลุ้นว่ามีคนเข้ามาถือหุ้นหุ้นราคาขึ้น เพราะอะไร เพราะท่ามกลางบรรยากาศไม่ว่าจะเขียวหรือแดงเนี่ย พ่อใหญ่เหมือนเป็นกาวใจว่า เราไม่ได้ DCA คนเดียว นะ2 วันก่อนซื้อ Bitcoin ไป 130 เม็ดนะถึงแม้จะซื้อน้อย แต่มันก็ทำให้สายถือเนี่ยอุ่นใจว่า เออพ่อใหญ่ก็ยัง DCA ไปเรื่อยๆ และเห็นได้ชัดว่าท้ายที่สุดพ่อใหญ่ก็ยังกำไรอยู่ นะครับ อย่างที่เรียนเพื่อนๆที่ตามข่าวเฟดค่ำคืนนี้คิดยังไงมองยังไง คอมเมนต์เข้ามาผิดถูกไม่ว่ากัน วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Hey man, what do you do for a living?
I'm a window cleaner.
How much money a year do you make doing that?
Like about.
Hey man, what do you do for a living?
I'm a window cleaner.
How much money a year do you make doing that?
Like about.
Hey man, what do you do for a living?
I'm a window cleaner.
How much money a year do you make?
Like about.